และคลิปในวันนี้นะครับผมดีซีโร่วันนี้ผมจะมาช่วยน้องนั่นเองก็คือนานา 4Rrz นะ โดยผมจะแปลงร่างเป็นสลามนั่นเอง รู้จักสลามกันป่ะ นี่มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวนิดหนึ่งตัวยักษ์ตัวยักษ์มากๆ นั่นแหละเยอะ โอเค ก็ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4RC เอง วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะ กับ ชนเผ่า
กับชนเผ่าอูกาอากู
ที่กำลังจะตีเราแต่ว่าตีไม่เข้านะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันก็
ชนเผ่าอูกาอากูนะครับ คิดชื่อมาเอง
อะไรก็ไม่รู้นะคะอุ้ยเจ็บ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 
ครั้งนี้เราจะเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นมดอะไรเลยเป็นแบบ
โอเคก็เรามาเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ
สลามธรรมดาธรรมดาเลยนะ แบบ
เอ
เพิ่มความน่ารักของมันละกันนะสลามตัวนี้อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
้ยทำไมวะ เอาทุกคนออกไม่ได้ งั้นขอทุบแล้วกันทำไมเขาตีเราไม่เข้าอ่ะ
นานาอยู่ไหนอ่ะแล้วทำไมมันตีไม่เข้า
โอ้โห งงมาก
คืออะไรเนี่ย
โอเคได้แล้ว
เราก็กับสมาริตะ
อ้าวไม่ได้ ออกไม่ได้
สมาริตะ
โอ้ย อย่าบัง อุ้ยชิบหายทุกคน
อ่ะ <laughs> มันพูดโอ้ยด้วย
อุ้ย
<laughs> มันพูดโอ้ย
อะไรอ่ะ หนีก่อนแล้วกันนะคะ ขอตัดไม้ก่อน โอเค
แล้วมันก็เดินตามนะ
ก็ตัด ไม้ตรงนี้ นี่ไม้อะไรไม่รู้นะคะ โอ้ย ตามมาถึงนี่เลย ไม้
มันเดินตามมันเดินตามเดี๋ยวผมไปเลยดีกว่า
เบาบับ
โอเค
เบาบับคือไม้อะไร
เราจะมาแกล้ง TikToker เอ้ยช่วยแล้วกัน
มีแต่ไม้ใหม่ๆนะคะ
โย
โอ้ย สลามเหรอ เดี๋ยวนะ
โย โย
สลามมันเกิดตรงนี้ด้วยเหรอ
ตอนนี้เป็นสลามช้างอะไรอย่างงี้ หาย
ฮะ ปกติสลามมันเกิดอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคน
อ้าวหายไปแล้ว
เอาหายไปแล้ว
เป็น monster ธรรมดาธรรมดา
เอา ชนเผ่าอย่าตามมา อย่าตามมา กลับบ้านได้แล้ว
<laughs> ทำไมมันเดินตามวะ
ตามมาทำไมวะ
ทุกคนมันเดินตาม เอ้ย
ช่างเขาเหอะ เขาตีเราไม่เข้า โอเคค่ะ เฮ้ย สลามเนี่ย
ไปไหนก็รำคาญไม่ใช่เหรอเราช่วยนะ
What
เออ โย
เดี๋ยว
สวัสดี
อันนี้ไม่ใช่สลามแล้ว
ทำไมอ่ะใช่ดิ
นี่มันเทพเจ้าสลาม
เทพเจ้าสลามตัวใหญ่ขึ้นนะ
หินหันโอเค
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่แล้วกัน
เอ้ย มันลอยได้ทุกคน
ปึ๊บนี
เดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
นี่ครับทุกคนสลามตัวใหญ่
อุ้ยทำไมมี
มันอาจจะมองไม่เห็น ตึ๊บตึ๊บ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับสลามยักษ์
ทำดาบก่อนทุกคนอ้าวเสียงหายไปแล้ว
นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย
นั่นไง อุ้ย
ตัวอย่างใหญ่เลยทุกคน
เดี๋ยว สลามยักษ์เหรอ
แน่นอนครับ เป็นสลามยักษ์ได้
อะไรอ่ะ
เราไม่ได้ระบุนะว่าตัวไหนโย
ใช่ตัวตะกี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะขอฆ่าไก่ก่อน
่ แปลงร่างเป็นตัวเล็กก่อนจึ๊บ
อุ้ย ใหญ่มากทุกคน อ้าว
มาแล้ว
หดได้ด้วย
<laughs> เราคือริมูรุโอ้ไม่ใช่
สลามยักษ์ ก็คือตัวนี้สินะอุ้ย
แน่นอน แน่นอน
อย่าตามมาอุ้ยตามมาทำไมเนี่ย
โอ้กระโดด กระโดดนี่คิมูคิมู
อ๋อ อะไรอ่ะ
คิมู คิมู
ให้สลามบอลมาด้วย
แน่นอน เราอาจจะไม่ค่อยพิมพ์ เดี๋ยวผมจะพยายามไม่พิมพ์แล้วกัน ถ้ามันไม่มีอะไร
เอ๊ะ
เดินตามไปดีกว่า
เอ้ย มันตามมาทุกคน เอาไงอ่ะมันดี
ฆ่าเลยไหม
กลับไปขายไหม <laughs> จับสลามไปขาย
ได้ได้นะได้
อุ้ย เจ็บ
ตีเราดิ ตีดิ ตีดิ
เจ็บ
ตีหรือเปล่ากล้าตีเปล่า
ตีเราอีก อะไรอ่ะ
ตีดิ
อุ้ย เจ็บตีมันกลับไม่ได้ด้วยทุกคน
มา โอ้ <laughs> ตีมันกลับไม่ได้แต่ตายเลย
ตีได้ด้วยว่ะ
เออ
ตายด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเอาเอาของเรา
โอเค ก็ช่างสลามตัวเมื่อกี้แล้วก็ฆ่าไก่ดีกว่านะคะ
เฮ้ยของหายของหายเอาของอยู่นี่ของอยู่นี่โอเค
แถวนี้ไก่เยอะจังเลย โอเคกลับไปหาหมู่บ้านดีกว่านะเผื่อมีอะไรอีกแล้วเหรอ
นี่ เราจะไม่พิมพ์แล้วกัน
สลามอีกแล้วค่ะ
พยายามไม่พิมพ์
ตีไม่ได้
ตอนนี้มีอะไรอุปกรณ์เกี่ยวกับสลามไหม
ตี ไม่ได้ทำไมแถวนี้สลามเยอะจังโอ้โหโอ้โหหาครั้งนี้มันตี
โอ้โห
เราได้แล้ว
เฮ้ย
ขอโทษเดี๋ยวของจริงของจริงโอ้
เดี๋ยว ปืนช่วยนะปื
ยโอ้ย ทุกคนโอ้ย
น
คนเผาปุกโอ้ย
เกมดูคีย์ไปชนีทู
เอียงวะ
นานาอยู่ไหนนานาอยู่ไหนอะ
ไหนตีเข้าไหมอ๋อมันตีไม่เข้านะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค แล้วทำไมเมื่อกี้มันตีเข้า <gasps> เสียง
อยู่ไปหลบหลบหลบ หลบหลบไป
โอ้ยตกเสียงอะไรอะว้าย
นี่ปืนสลาม
เอียงวะวุ่นวายมากแถวนี้ทุกคนเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย
เดี๋ยววุ่นวายมากเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยสลามเอ้ยขอบคุณโอ้ย
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยรอดตาย
ชนเผ่าอากูอากี้นะครับ
อะไรอะ อุ้ย
ไป
เสียงมาจากไหน
อยู่นี่
ข้างล่างเหรออุ้ย
ไป
ศพนอนเต็มไปหมด
ช่วยนะ
อุ้ยนี่ไง
ปืนสลาม
พลังของสลามเหรอ
ยิงให้ชนเผ่าอากูอากี้
โอ้สุดยอดเลยทุกคน
คิดมาเองไป
โอ้โห
ในที่สุดแล้วก็ฆ่ามาสำเร็จดึงปิ้ว
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ปิ้ว
อย่า ใจเย็นนะ
นี่
นี่คืออะไรอ่ะ
สลามหิน
ได้มาเต็มเลยค่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
ตัวนี้ไม่ทำร้ายตัวนี้ไม่ทำร้ายนะ
สลามหินอ่ะอ้าว
<laughs>
ไปแล้วเป็นสลามอะไรไม่รู้นะคะเคข้างล่างโอ้โห
อยากไปไหน เดี๋ยวถามก่อนอยากไปไหนเปล่า
อุ้ย ได้หมวก ได้หน้ากากมาค่ะ
สลามจัง
พิมพ์ได้ด้วยสลามจังว่าแต่ว่าสลามจังอยากไปไหนเปล่า
อยากไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ตอบดีด้วยนะ
อยากไปไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะอุ้ยตัวนี้ดีกว่าอันนี้
เอานานาอยู่นู่นแล้วรอแป๊บหนึ่ง
หน้ากากว้าว
ไปบนภูเขาไหมภูเขาไหมเราจะชวนไปบนภูเขาตรงนู้นนะครับมันสูงดี
มีอีกนะคะ อันนี้เพิ่มอะไร armor ไปบนภูเขาไหมบนภูเขาเหรอตรงไหนอะ
เนี่ย
ได้นะว่าแต่เขาอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
นู่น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 ตรงนู้นนะตรงนู้น
เออทำอะไร
น่ะตรงนู้นน่ะเห็นไหม
ภูเขาตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ปะ
ไปอ๋อไป
คู่หูผจญภัยกับสลาม
เดินตามเข้าไปนะคะ
เย้ ตัวนี้มันเดินไม่ได้ครับมันต้องกระโดดอ่ะเฮ้ยอย่าเกือบตกเกือบตก
อุ๊ย เลวีนค่ะโอเคไปเถอะอันนี้เรามีหน้ากากนะคะของไอตัวเมื่อกี้
มาค่อยๆปีนค่อยๆปีนค่อยๆปีน เราขึ้นยังไงทีนี้เราจะไม่ให้นานาบินแน่นอนครับ
โอ้ยเหมืองเต็มเลยค่ะแถวนี้
มันต้องใช้จากความรู้จักความลำบากบ้างนะถ้าเราลงน้ำปุ๊บตัวเราจะละลายไหมไม่ต้องสมจริงอ้าวนานาหายอยู่นี่
อุ้ยทำไมน้ำสีเข้มจัง เอาหายไปแล้ว ไหนสลามอ่ะ
อยู่นี่
อุ้ยปลาอะไรนี่คือปลาอะไรทุกคนน่ารัก
ไหนปลา
ขอข้าหน่อย
อ้าว
วายตกใจเอาเนื้อปลาเรา
ป้า ให้ไปแล้ว
อ่ะช่างมันตามน้องสลามไปก่อนนะคะ
ต้องรู้จักความลำบากนะนานา
อันนี้ใช่
ปีนเลย
ริมูรุไหมชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ไอจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วอะใช่เปล่า
เพื่อน ริมูรุ
เพื่อนอ๋อเป็นเพื่อนโอเค
ข้างหน้ามันเป็นริมูรุไหมเอาแบบสลามตัวฟ้าๆเลยเอาปะล่ะเดี๋ยวผมไปหามอดมาครับถ้ามีก็เดี๋ยวผมจะมาทำกดไลค์กันเยอะนะเราจะได้เป็นริมูรุนะครับเป็นสลามเลยนะไม่ใช่เป็นคนอ่ะ
<laughs> ริมูรุตัวสี ฟ้านะคะ โอเค บันไดสลามแปะบันได
หิวเหรอกินสลามไหม
โอเค อุ้ยทำไมจู่ๆหลอดอาหารก็เต็มเดี๋ยวสิ
กิน ฮะ ยังไม่ทำอะไรเลย
น้อนสลามเหรอไม่ทำอะไรได้อะสลามบอลเนี่ย
สลามกิน
ปกติสลามบอลเขาทำอะไรกันนะกิน
ได้นะไป
จริงปะ
เอาความจริงมันกินไม่ได้หรอกแบ่
สลามบอลกินได้เหรอ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
รีบปีนขึ้นมารีบปีนขึ้นมานานาเร็วเร็วเราจะไปสร้างบ้านด้านบน
หรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวนี้สลามบอลมันกินได้แล้ว
เร็วรีบปีนขึ้นมา
โอเค ไม่รู้โอ้ย
ทำไมมันสูงจัง
โอ้โหบันไดเขาเตรียมมาเยอะนะคะเนี่ย
แป๊บนึงขึ้นก่อน เหนื่อย
เตรียมเพื่อการขึ้นเขาเหนื่อยเอ้าเหนื่อยแล้ว
สูงจัง
สูงจัง สูงจริง ใช่ใช่
ไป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 
สูงมาก
เราเริ่มเหนื่อยแล้วโอ้ย
ทำไมเราไม่ขึ้นไปแบบนักปีนเขาล่ะ
โอ้ยตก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 
อุ้ย อุ้ยตกใจหมดสลาม
ตัวนี้มันกระโดดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ข้างบน
ทำให้ผมเดินยากนะเร็วโอ้ยมันกระโดดมันกระโดดอ่ะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี้โอ้ยปีนเขาปีนเขา เริ่มเซียนขึ้นนะคะ
เร็วมันสูงจังเนี่ย
ตามตูดน้องสลาม
รีบรีบมารีบมาอ้าวโอ้ด้านบนมี
นี่ ถึงด้านบนแล้วอ๋อ
ม้าลายอยู่
มีม้าลายนะคะ ซีบรา
แป๊บนึงม้าไอจี
ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ ว้าย มันควีด
ม้า
ม้า
ไม่ใช่ม้าลาย
โอเค เข้าใจ ไม่ใช่ม้าลาย
<laughs>
โอเค แล้วม้า
ม้า
Facebook ไม่ได้เหรอ
YouTube <laughs> มุกอะไรไหม
ม้า YouTube โอ
เดี๋ยว้ม้าลายออกไปนะครับ
ย เอ้าทำอะไรน้องน่ะ
สร้างบ้านกัน
โอ้โหไม่นะม้าไอจีเรา
ม้าไอจี
สร้างบ้านกัน
มา
เดี๋ยว
เราเคลียร์พื้นที่ให้นานา
ได้ ก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าจะทำอย่างนี้กับน้องม้าไอจีไม่ได้นะ
ม้าไอจี
ไข่อีกแล้วค่ะ
เร็ว
สมาคม โอ้ย เจ็บ เจ็บ
เอ้ยเราลืมให้ของนานามาเอาของมาเอาของ
หิวอีกแล้ว อ้อเลือด อ๋อ หลอดอาหารขึ้นเองนะคะ ลดเองขึ้นเองอะไรเนี่ยไม่รู้
ให้เอาเป็นทองนะครับมา
แอปเปิลทอง
เอาบ้านสีอะไรถามกันอยากได้สีอะไรอยากได้สีอะไร
อุ้ยอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยค่ะ เอาบ้านสีอะไรเหรอ เอาบ้านสีม่วง มีไหม
สีม่วงมีโอเคครับ
มีไม้อะไรสีม่วงไหม
เอาไม้สีม่วงเหรอไม้
บ้านสีม่วง
แพงไม้ม่วง
อุ้ยไม้สีม่วงเฮ้ย
นี่ครับไม้สีม่วง
สวย
ใครเราสร้างบ้านกันเถอะนะ
โอ้ยสีสวยดีนะคะทุกคน
ดึงดึงดึง
โอเค ดูก่อนเขาจะสร้างยังไง
สร้างไงไม่รู้อ่ะแล้วก็พิมพ์แล้วก็สร้างไปงั้นแหละ
โอเค นี้น่าจะประตูนะคะ
ประตูอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยสร้างมั่ว
ประตูทางไหนอะ ประตูทางไหน
สร้างมั่วไม่ใช่สร้างมั่งสร้างมั่ว
สร้างมั่ว อ๋อ สร้างมั่วๆ ไม่ต้องมีประตูก็ได้มั้ง สร้างมั่วๆไปเลย
โอ้ยมันสร้างลำบากอ่ะทุกคนแบบมันกระโดดไปด้วยอ่ะ
<chuckles> ปิดไปก่อนแล้วกันนะ ประตูช่างมันก่อน
เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นที่ยื่นออกมาแล้วกัน
โอเค เอาประตูฝั่งนี้นะคะโอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ชันมาก ตรงนี้ชันมาก
ตรงนี้เราไม่เอาประตู
ถ้าตกไปนี้ไม่ตายก็พิการ อ่ะ โอเค เฮ้ย
จุดชมวิวอันนี้ที่ชมวิว
ทำอะไรอ่ะกระโดดบันจี้จัมป์เหรอ
ที่ชมวิว
เราที่ชมวิว คิดว่ากระโดดบันจี้จัมป์ลงไปก็ตายเนี่ย โอเคชมวิวนะคะ
จะทำก็ได้นะบันจี้จัมป์เนี่ยเฮ้ยเป็นไงล่ะบันจี้จัมป์ไหมล่ะ
ว้าย เกือบละ อีกนิดนึงโอเค
บันจี้จัมป์ก็ทำให้คุณตกได้
แล้วเราก็ สวนบ้านแล้วกันเนาะ
นี่ไปทางไปชมวิวแล้วกันครับจุดชมวิวตรงนี้
โอ้ย ตกตกตก จะมืดแล้วนะคะ
เราไม่เน้นสวยเน้นทำสร้างเสร็จ
เจ็บเจ็บขึ้นไป
เป็นไง
บ้านชั้นเดียวพอ ขี้เกียจสร้าง
เอากระจกสีอะไรต้องถามด้วยไหมเอากระจกสีอะไร
โอเค เอากระจกสีอะไรหรอ กระจกสีขาวได้ไหม
ม่วง
มีไหม
โอ้ขาวก็ได้โอเค
สีขาวนะ สีขาว อุ๊ย นอนอย่าบัง
อ่ะ
โอเค thank you
เดี๋ยวช่วยวาง
กระจกสีขาวนะคะ
เพราะว่ากระจกสีม่วงก็เข้านะ
ก็ขึ้นไปทำด้านบนดีกว่า
เฮ้ยนานาทำด้านบนด้วยเหรอชั้น2อ่ะเอ้ยบ้านก็สวยอยู่นะตรงนู้นมีเกาะลอยฟ้าด้วยครับเราไม่พาไปหรอกแม่เราจะอยู่ตรงนี้
อุ๊ยติดหัว ขึ้นไปทำด้านบน อย่างนี้ ทำเป็นบันได
เริ่มสวยงามสวยงามทำอะไรดีตรงนี้
ก็ทำเป็นบันไดนะคะ บันไดสีม่วง
ปลูกต้นไม้แถบดอ่
นี
สีม่วงมีไหมน่าจะมีนะไม่มีเหรอไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคเป็นไงบ้างนานา
โอเค จึ๊บ โอ๊ยผิดฝั่งเอาตกด้วยอะไรวะเนี่ย
สบายดีไหมไม่มีทางเข้าอีกมาแน่เข้าทางนี้เข้ามาทางนี้เอ้า
เดี๋ยว บ้านเราจะเละละ
ไม่เละไม่เละไม่เละ
มืดแล้วนะคะ
เพียงแค่เราช่วยกันสร้างนะครับบ้านมันก็จะออกมาสวย
บันไดของเรา อันนี้
เอ้ยแรกๆมันดูไม่สวยนะ
อุ้ย ตกอีกแล้ว
เริ่มแต่งแล้วเริ่มสวยนะครับ
อ่ะ ทำทางขึ้นดีกว่า
คือตอนนี้เราช่วยกันสร้างบ้านใช่ไหมของขาดบอก
ของขาดบอก โอเค
<laughs> นานาของขาด มันมีน่าจะมีไฟสีม่วงอ่ะมีไฟม่วงไหมไม่มี
ปึ๊บ เขาวางไฟให้นะคะ
เราแต่งข้างในให้นะครับ
นี่บ้านเราสว่างแล้วนะคะ
เริ่มมันดีเริ่มมาดีเริ่มมาดีเตียงสีม่วง
จะไปบอกบ้านเราฝรั่งแล้วงงมากคืออะไร จึ๊บจึ๊บ
นี้ประตูเดี๋ยวค่อยทำ
ประสบการณ์สร้างบ้าน
crafting table
ศูนย์เลย
เอาใช้หนังสือวางข้างๆนะครับ
อ่ะ โอเค
ซอมบี้เกิดมาซอมบี้เกิด
ก็ชั้นต่อไปอุ้ยเสียงซอมบี้มาจากไหนอะตรงนี้มีซอมบี้ด้วยเหรอ
ซอมบี้
โอเคแล้วก็
โอ้ยมันกระโดดเลยทุกคนมันสร้างยากมันกระโดด
นี่มา อุ้ยเริ่มเป็นบ้านขึ้นแล้วค่ะทุกคน
มันกระโดด
นี่นะคะ
เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน
นั่นแน่
สร้าง
แล้วก็วางอันนี้
สวยจังไม่ใช่สวยนะสร้างสวยจัง
สร้างสวยจังเดี๋ยว
<laughs> สวย สวยไหมล่ะ
สร้างสวยเลยเหรอเอ
สร้างสวย้ไหมล่ะสร้างสวยไหมล่ะ
ย ซอมบี้
เออข้างในบ้านเสร็จแล้ว
เสียงเหมือนน้องจะปลิวไปแล้วนะคะน้องซอมบี้เราวิ่งข้างในเฮ้ยเป็นบ้านแล้วค่ะทุกคน
สวยปะล่ะ
ภูมิใจ
สวยใช่ปะล่ะ
สร้างได้แค่นี้แล้วก็ดีใจ <laughs> สวยใช่ไหมล่ะใช่สวยมาก
สวยนะไม่ใช่สวย <laughs> ไม่ใช่สวยนะ
มันสวยมากตรงนี้ทำไงดีนะ
โอเค แบบนี้นะครับโอ้โหบ้านเราก็สร้างบ้านสวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี้แล้วกัน โอเคแล้วก็
เติมใบไม้ให้ไปหน่อยละกัน
อย่างนี้
นี่ครับใบไม้
ถึงมันจะสวยๆแต่ก็ได้ข้างในรับไม่ได้เลยค่ะโอเคแล้วก็ขุดตรงนี้นี่ไง
โอ้โห
เอ้ยได้อยู่นะทุกคน
สวยงามมากๆเลย
มาทำเฮ้ย
สวยงามมาก
สวยงามมากๆเออใช่มันสวยงามมากๆมันสวยงาม
ๆสวย ไม่สวยแต่ไม่สวยแต่สวยตรงนี้ทำให้ชมวิว
โอเค อ่ะทำผิดอีกละ สวยงามนะคะ
ประมาณแบบนี้
โอเคไม่ให้มัน
บ้านไม่มีประตู
โอ้ย
บ้านที่ไม่มีทางเข้า
ไม่ให้มัน เหลี่ยมเกินไม่ให้เหลี่ยมเกินไม่ให้เหลี่ยมจุ๊บอุ้ยไม่เท่ากันว่ะด้านบน
ตรงนี้เป็นไม้สีม่วงแล้วกันนะมันจะได้ดูสวยๆ
เหมือนจะไม่เท่ากันอ๋อไม่ใช่ถูกแล้วนี่สวยมากทุกคนมันสวยมาก
สวยมากๆเลยอ่ะเป็นไง
ใช่ไหมมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่
ไหนไหนไหนไปดู
ใช่อี
ใช่อีโอ้ยนี่ทางเข้าเหรอคะ
โอเค
<laughs> ไหนอุ้ย
เพราะว่าถึงเวลาที่เราต้องจากแล้วงั้น
อุ้ย
ก่อนเธอจะ
งั้นทำไม
<laughs> มุกเดิมก่อนเธอจะลา
ทำไมเหรอ
เราไปแล้วนะ
ก่อนเธอจะลา
<laughs> ไม่เราทุกคลิปเลย
ไม่มาเป็นเพลงเลยวะ
เราไปแล้วนะ
เราไปแล้วนะไป
ทำไมอ่ะ
แล้วเหรอ
ใช่
เราไปก่อนได้ปะ
โอเคก่อนสลามจะลา
เราขอไปก่อนได้เปล่าให้เราไปก่อนนะ
สลาม จะลา
ก่อนสลามจะลาให้เราไปก่อนนะ
ไม่ต้อง มาบอกว่าไปเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าไปอย่าไป
ลาก่อนนะ ไม่ต้องมาบอกว่าไปไม่
อย่าไปเฮ้ยยายเอ้าแล้วไปฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ
ลาก่อนนะคะ น้องสลาม เอื้อ แย่
เอ้าแล้วนานาไปฆ่าตัวตายทำไม
ตัวแตก <laughs> โอเคก็เอ้าเฮ้ย
เดี๋ยว ฆ่าตัวตายทำไม
จะไปแล้วทำไมเดี๋ยวฆ่าตัวตายทำไมเอ้าไปละเฮ้ยทำไปไหนไปไหน
ไปละ เฮ้ยเราจะฆ่าตัวตายตาม
อย่า
อย่า
ให้เราไปก่อนดิเราไปก่อนเราให้เราตายก่อนให้เราตาย
แอะ
เดี๋ยวตายด้วย
<laughs> คิดอะไรไม่ได้ฆ่าตัวตายกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
โอเค จบค่ะ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrc ด้วยนะคะ
อย่าลืม กดไลค์กดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ช่องนานาด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายเย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบา
่
ย